พบกับผมจารย์สอนลุยแหลก ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ พบกับผมจารย์สอนลุยแหลกนะครับ
ลุยแร่ใช่ครับ
วันนี้เราก็มากันกับ
JN ชัย อารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะครับแล้วก็
นะครับผม
น้องปอใส่เลยสวัสดีครับ
กับน้องปอใส่แหลกนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปจับ กบ
อ่ะ
ซึ่งเป็นกบ สายพันธุ์ ที่หายากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะออกในช่วง ที่ฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปเจออสรพิษ หรือว่าจะไปเจอเทพเมคา
ใช่
ฉี่ใส่ดาวเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่ รอบที่แล้วเนี่ยไปเจอเทพเมคาอัคคี
อ่า
ฉี่ใส่หน้าเลย
อืม
ก็โชคดีนะครับ ไม่โดนตา นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดนตานี่คือเหมือนกับว่าตาบอดโอเค
อืม
ก็คือคังคกนี่แหละ
อืมอืม
ใช่คังคกก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ทั้งคังคกทั้งอึ่งแล้วก็พวกอึ่งปักขวดหรือว่ากบนากบอะไรพวกนี้มันก็จะออกมาหากินนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกอสรพิษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตะขาบแมงป่องงู น้ำงูเห่างูจงอางอะไรเงี้ย ต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเค ท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะเดินทางไปจับอึ่ง
ก็ จากกบด้วย
จับกบกันเลยนะครับ
ไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ หรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ก็ไปกันเลยนะครับ
Let's go
ก่อนที่จะไปก็ขอคนละ1 ไลค์1 ติดตาม
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้จารย์สอนลุยแหลก แล้วก็เจเอ็นชัย
อารมณ์ดิ
แล้วก็น้องเปาะใส่แหลกด้วยนะครับโอเค
แรกครับผู้ชม
เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ let's go นี่ก็จะเป็น สถานที่ที่เรามาเคยเจอไอ้ดำเมี่ยงนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกมาเนี่ย
ไม่สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดคือ พวกงูตะขาบนะครับสิ่งที่เราไม่อยากเจอ ในการหาเห็ดเอ้ยไม่ใช่การหากบเฮ้ยการเสียงนี่เสียงนี่
หากบ
ตามมันจะไหนวะ
ใช่ไหม คือตอนนี้ดังดังมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
อืม
คือแบบตอนนี้เสียงนี่คือแบบดังสนั่นเลยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นเลยท่านผู้ชม ที่เราเนี่ยเคยเจอ
เดี๋ยว จะพาไปดูตรงอ่างเก็
อึ่งนะครับผม ทำไมก็เปียกช้ำเลยท่านผู้ชมดู
บน้ำนะครับ โห หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ นี่มีมะม่วงด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่เก็บนะครับ เพราะว่าเราจะมาเก็บอึ่ง
มาเอากระเป๋า
อ่างกันนะครับ
เอาไว้ใช้
โอ้โห คือ ร้องดังมากนะท่านผู้ชมเจอไหมครับอึ่ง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  เดี๋ยวผมจะลงไปจับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เจอไหมท่านผู้ชม
เฮ้ยนั่นไง
นี่อุ้ยเต็มเลยเจน เต็มเลย เอา ฝากที่นะ
แต่ขาตั้งก้อนจานนะ
ไม่ได้เอามาเลย
ถือดิน้องปอ ทำ จับไปหนึ่งจับไป
เรียบร้อย เจอป่ะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะ ดำน้ำแล้ว เฮ้ยกบดำน้ำได้ด้วยเหรอวะ
ได้เด็ก
โหหูเธอจะแตก
เอา
ว่าเป็นจริง
นี่ตัวอะไรวะจ๊ะ
โอเค อ่ะ
ท่านผู้ชม
นี่ ก็จะเป็นอุปกรณ์แบบพื้นบ้านนะ
อืม
โอ้ย เขียดไง ที่ร้องดังเนี่ยนะเขียด
อืมเชื่อแต่ยัง
เสร็จละ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ก็ไม่ได้มันเข้ามาใช่
เจอปะ นี่ไปนู่นนี่
ได้ โอ้ย
ไม่เอาละ ไม่เอาสองตัวสองตัว
เสียงมันดังมาจากไหนวะ
นี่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 ทางนี้ทางนี้
เหมือนมันดังอยู่แค่ตรงนี้แต่หาไม่เจอเลย น่ะดังอยู่ตรงนี้หาไม่เจอเลยไม่รู้ดังมันจากไหน
นี่ไงเจ๊เจ๊ป่ะ
ฮะ
นู่นน่ะมันร้อง
สองตัวเปาะเปาะสองตัว
นู่นตัวนึง โอ้โหต้องเดินเบาๆเดินอย่างนี้ก็หายหมดอ่ะ
เดินเบาๆดิ ได้ป่ะ ได้ไหม หูเทจะระเบิดเลย
โอ้โห
นะ
ใช่
ได้
ได้ป่ะ นอกมองนานๆทีนะขอบคุณนะ
อืม มันอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่
มันหายใจในน้ำได้เหรอ
ไม่มันอยู่บนบกนะมันจำศีล
ฮะ
มันจำศีล
ตามสื่อนี่คือ
ไม่ถึงว่ามันออกมาเป็นช่วงฤดูของมันอะ
แล้วเสียงมันดังมาจากตรงนี้หาไม่เจอวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วที่มันเสียงดังนี่
ไม่เยอะเนาะกำลัง
อ๋อ
ศึกษาได้ศึกษา
เจอตัวแล้วผู้ชมนี่มันวิ่งมาแล้ว อืม น่าอะไรไม่รู้ ตัวมันเล็กนะแต่เสียงมันดังมากเลยอ่ะ
โอ้โห คือนี่แม่เสียงดังมากเลย
อืม
โอ้
จานระวัง
เจน
ฮะ
ดูดิตัวนิดเดียวอะ
นะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
ดังมากเลย
เหรอ
เป็นลูกอึ่งอ่างนะตัวนิดเดียวแต่โคตรดังเลย
อ๋อ น่าจะดูดิ
นะ
อ๋อ เรียบร้อย นี่
หนึ่งเอาปะ
เนี่ย คนหน่อยเสียงเขาดัง เนี่ยตัว
อืม
ตัวเนี้ย
ตัวเล็กมาก
เป็นไง
แล้วเสียงดังดังทุกคน
โอ้นี่ไงเตรียมเลยเนี่ยเอาดิ ตัวเล็กร้องดังมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห
เนี่ยเขาโหดไป
น่ะ
กระตานเนี่ย
นู่นไง ไหนอะ
ระวังงูด้วยนะท่านผู้ชม ได้ป่ะจ๊ะ
ไม่เจอเลย
โอ้คือตัวเบอร์
เป็นเครียด อ๋อนี่ไงไข่กบเจน
ไหน
เจอวันนี้ เม็ด
เอา
เนี่ยตัวนิดหน่อยน้องก็ดังแล้วทุกคน
ใช่
ทุกคน
ระวังระวังนะเดินระวังระวัง
เดินระวังมันลื่น
เจอป่ะจ๊ะ
พี่ เจน ทำไมน้ำกระเพื่อมวะ
ฮะ
ทำไมน้ำกระเพื่อมวะ เฮ้ยเดิน
คือมันร้องดังมากเลย
ขึ้นมาข้างบนไง
ลื่นป่ะ
คนอื่น
ไปได้ไหมจ๊ะ
ได้
ใจเย็นใจเย็น
กำลังจะขึ้น
ไป ไป เดินลำบากหน่อยนะท่านผู้ชม
เป็นทาง
โอ้ย เจอแล้วปะ
ไม่ แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ข้างนอกก็เยอะเหมือนกันนะเจนใช่
ใช่ อันนี้เราห้าเลยจ้ะ มันต้องหามันอยู่บนบกด้วยใช่ไหม
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาถึง
โอเคท่านผู้ชม นี่เราก็เหมือนกันได้ยินเสียงกบ
จ้ะ เจอปะ
แต่ว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะเงียบไปเลยนะครับ เหมือนกับมันมีอะไรบางสิ่งนะครับ มารบกวน
แต่ว่าข้างบนหาไม่เจอนะ
ไม่เหมือนในน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ กบ
จ้ะ หากบดู ได้เยอะปะ
เนี่ย
ได้เยอะแล้วเนอะ
เยอะอยู่นะท่านผู้ชมโอ้โหดู
ไปตัวเลย
เต็มนะครับเกือบเต็มกระป๋องนะครับ
ท่านผู้ชม
อันนี้พอกินได้ยัง
โอ้นี่กินได้หลายมื้ออยู่
ใช่
ตักแห้งโอ้โหต้มยำโอ้ยแซ่บอีหลีอีหลี
วันนี้ก็มา ไล่ป่า
นี่นี่นะเฮ้ยจ้า
ไล่หมู่บ้าน ก็ไกลมากนะประมา
เหมือนจะมีกบอยู่แถวนี้เหรอ
ณ กิโล 2 กิโล
นั่น ส่วนมากจะเป็นเขียดมากกว่าถ้าอยู่ข้างบนนะ ถ้าเป็นอ่างอึ่งอ่าง
เหมือนจะได้ยินเสียงกบอยู่แถวนี้นะ
แต่มันเงียบไปเลยนะ เหมือนกับมันเงียบไปเลยเจน
แต่ว่าเสียงเงียบไปแล้ว เหมือนมันจะไปดังกันไปตรงไอ้ตรงบ่อเมื่อกี้
ก็มาดังอีกแล้ว
จ้า แต่ว่าเหมือนมันจะไปดังตรงที่เมื่อกี้
โอ้โห
ไอ้บ่อที่เรามาเมื่อกี้
เจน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 
ตัวอะไรไม่รู้ครับคุณผู้ชม
ดูเจน เฮ้ย
อะไรวะ
ตัวกินกบเปล่า
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันใครวะเนี่ย
เฮ้ย
จ่าเจ๊จ่าเจ๊ มันไปไหนวะ
หายไปเลย
ใครวะเนี่ย
เฮ้ย มันเป็นกบดำเปล่าวะ
ไม่มันหากบกลางคืนเหรอ เฮ้ยใจไปใกล้พุ่นนี่เป็นผีโพงหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไปฝั่งนู้นเจนฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
จ้าจ้า
เจน
จ้าใจเย็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจนเจนนี่เร็ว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  เฮ้ยช่วยกันเนี่ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โพงหรือเปล่าวะ
เจน มันหนีแล้วนี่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  เฮ้ย ว่าแล้ว ทำไมกบถึงหยุดร้องอ่ะ
เออ มันหากบกลางคืนเหรอใครวะ
เฮ้ยมันไปฝั่งนู้นไปเจนไป เฮ้ย ไอตัวดำเมียนเหรอนู่นได้ไงนู่นนี่นู่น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 เจอไหม
มันหากบมันหากบใครวะ
เจอไหม เจอไหมนี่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 
ไปไป
เฮ้ย
ใจอย่าเพิ่งดูมันก็มันทำอะไร ลุง
เฮ้ยเหมือนกับมันจะทำร้ายเราเลย
ใจเย็นลุง
เฮ้ย เนี่ยเหมือนกับมันจะทำเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นใจ
เฮ้ยมันมาหากบเหรอ
ได้เลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันน่าจะมากินกบมากกว่ามั้งเนี่ย
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย เฮ้ยใจไปใกล้ไปใกล้
นี่ไง
ถอยก็ถอยก็ถอยก็
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่หนู
เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมีหนามโอ๊ย
อะไรวะ
เจน โอ๊ย โอ๊ย
หนามเยอะแล้ว
โอ้
เจ็บมากหนาม
เจน
อย่าเพิ่ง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  เฮ้ย ใจ
เจนเจอปะ
ถือก็ถือผมก็ถือผมก็ ถือนี่ถือนี่ถือก็
มีหนามแล้วก็เจ็บ
ไม่อย่างนี้มันเราต้องป้องกันตัว
เอาเลยเจน
จานอย่างนี้มันคือผีโพง
เฮ้ย มากินกบใช่ปะเฮ้ย
อย่า ไป ฝันนะ
เจนมันจะสู้อ่ะ
จาน มันคือผีโพงจานอย่างเงี้ย
เฮ้ยเจนเจนเจน
นะ
เจน
นะ เฮ้ยมันไม่กลัวเราเลยครับผู้ชม มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เฮ้ย
อย่าไปกลัว
มันไม่ค่อยชินไง
อย่าไปกลัว มีคมมีหมอดูดิ มาดิ
ที่เด็กขายแล้วค่ะ
มา ดูดิดูมันจะทำอะไรดิ ดูดิจ้า ดูดิมันไม่กลัวเราเลย
ไม่กลัวมันเข้ามาอยู่แล้ว
อย่านะ
แล้วก็หนามในป่าก็หนามเยอะเจ็บ
เฮ้ย
นี่เมื่อกี้ที่
โห
มันรู้จักนะ ที่
เฮ้ยขามันไม่โดนทิ่มเหรอ
ไม่รู้
โอ้โหหนามก็เยอะนะเหมือนกับมันไม่กลัวเลยเจน
เราก็ไม่กลัวมันจานเรามาก็สามคน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นมีดอาคมนะ
เฮ้ย เฮ้ย มา
นี่
แต่จะทำมันก็สงสารมันนะ
เฮ้ยเหมือนกับมันมาหากินกบเลยเจน
เออ แต่ดูแกมันดูแบบ ก็ไม่ได้แก่มากนะ
มันจะไปมาหากินกบอะดิ
แล้วก็หนามก็เต็มเลยมาก
เออ
ก็หนามก็เยอะ
มาหากินกบเหรอวะ
เห็นไหมเห็นไหม
หนามเต็มเลยเจ็บมากเลยเป็นหนาม
หายไปเลยอะ
มันไม่กลัวเราเลย
เจนจะตามไปไหม
เฮ้ยจานเราว่าเรามีเด็กเราถ่ายดีกว่ามั้ง ถ่ายดีกว่า เรามีเด็กอะ
ไปดูหน่อย ไปดูหน่อยนึง
หนามเยอะ แต่เนี่ย
มันคือใครวะจ๊ะ
อืม
หรือว่าคนมาหากบไม่ใช่อ่ะถ้าคนมาหากบเขาไม่อย่างนี้หรอก
มันไปไหนวะ
ไม่ต้องแล้วมั้ง เจนจะกลับยัง คิดว่าไปได้ไหม เมื่อกี้มันไม่กลัวเลยนะ
มันคือผีโพงแน่เลยจ้ะ
อืม
แบบว่ามันมองเห็นได้ไงวะกลางคืนน่ะ
เออมันไม่กลัวเลย
มันอาจจะไม่ใช่ผีโพงก็ได้นะ
หนามก็เยอะนะ
เราตามมันไปปะ
ไม่มี
ไม่เคย
เฮ้ย มันหายตัวได้เหรอเจน
มันไปไหนของมันไม่รู้
ไม่เห็นแล้วดูดิ
ดูดิ
จริงๆ
จะบอกนะมันไปอยู่ในต้นสายแล้ว
เราไปเป็นนี่ดีกว่า
แล้วก็เป็นสายทหารด้วย
เจน เจนเนี่ย
โอ้โหหายตัวได้นะ ผมก็งงมากครับ
เอาไงจ้า กลับเลยดีกว่า กลับเหรอ
ไม่ต้องไปหรอกมั้ง
กลับดีกว่า
เจน สรุปจะเอายังไงกลับเลยว่าอยู่
ไม่กลับดีกว่า
ดีไหมเจน
ฮะ
จะอยู่หรือว่าไป
เอาไงดี
อันตรายนะเนี่ย เจนไม่ต้องไปหรอกมั้ง ไม่ต้องไปหรอกมั้ง
ไปดีกว่า
เอา
ไปที่เธอไปต่อ
ไป อย่าไปกลัว
ตอนนี้เรามีมีดอาคมแล้วครับ
อย่าไปกลัวจาน
เรามีมีดอาคม
เธอมันทำร้ายอ่ะเจน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เรามี
เฮ้ยมันเหมือนคล้ายๆตัวไอตัวดำเมี่ยงเลยนะ
เข้ามาที่นี่ เออ
แต่ตัวมันไม่ค่อยดำเหมือนไอ้ดำเมี่ยงไง บอยเจนเน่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 มันมาแล้วเจน
เฮ้ย
เน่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 
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่
เฮ้ยมันไม่ได้กลัวเลยเจน
มันไม่กลัวมันไม่กลัว มาใกล้ๆนี่น้องไม่กลัว
นี่นี่นี่
ถ้ามันไม่ไฟแสดงว่าวิชามันไม่มี
เฮ้ย
วิชามันไม่แรง
เจนจะลุยเปล่า ฮะ
ไว้ใจเพิ่ง
เนี่ยมันตั้งท่าแล้วมันตั้งท่าแล้วมันตั้งท่าแล้ว
ดูสถานการณ์กัน ดูสถานการณ์กัน
มันตั้งท่าแล้วเนี่ย
นะถ้าไปพึ่งโพมันต้องมีไฟป่ะ
ใช่
ถ้ามันไม่มีนะแสดงว่ามันยังเป็นแบบ
ตัวลูกมันเปล่าตัวลูกอ่อนเปล่า
ไม่รู้อาจารย์
อาจจะเป็นตัวลูกอ่อนมันก็ได้ เฮ้ย นี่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 เห็นแบบมันไม่กลัวเลยเจน
อย่า ไปกลัวอาจารย์ คืออย่างนี้จะเข้าไปเจรจากับมันดิ
เจนลองเข้าไป
โหมันไม่ว่างเลย มึงส่งไปส่งไปใช่ส่งไปใช่ฝั่งนี้
เจน
เราไปเจอลุง ใจเย็นครับ
เจนเข้าไปคุยเลย
ใจเย็นครับลุงผมวางมีดเลยนะใจอย่าเพิ่งใจอย่าให้แซงมันจะมามองไม่เห็น วางมีดแล้ววางมีดแล้ว
อ๋อเข้ามาคุยดิให้เข้ามาคุยให้เข้ามาคุยเลย
วางมีดแล้วครับลุง วางมีดแล้วครับ
มา
มาครับลุง
เจนระวังเอามีดไปด้วยนะ ระวังเอามีดไปด้วย
ใจเย็นนะครับ อย่าไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
อย่าหวังมีดอย่าหวังมีด
ไว้ใจไม่ได้
ใจไม่ได้ผม
ใช่ใช่ไว้ใจไม่ได้
ใจไม่ได้จริงๆ
ไว้ใจมันไม่ได้มันอาจจะมีพวกเพิ่มมาก็ไม่รู้
ถ้ามันจะมาทำร้ายเราตอนไหนไม่รู้ จริง ดูดิครับ
อย่าไว้ใจมันอย่าไว้ใจมัน
ผม
จะเอายังไงเจรจาป่ะ
เจรจากับมันไม่ได้เลย
เฮ้ย ดูทรงมันดิ เจน
เหมือนแบบ พวกผีเข้าสิงอย่างเงี้ย
เหมือนกับมันจะยอมแต่มันไม่ยอมอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับมันพยายามจะทำร้ายตลอดเลย พยายามจะทำร้ายเราอ่ะ
เอาไงจ๊ะ เอาไง
เจนอย่าเอามีดไปให้มันนะ
เออ
เฮ้ย มันมากินกบจริงๆเหรอนะ
จ้า
เอาเข้าไปคุยเจน
นี่พอดีผมมากับเด็กแล้วเนี่ย
เข้าไปคุยกัน เข้าไปคุยดิ ว่าจะมาคุยได้หรือเปล่า เจน
ลุง ใจเย็นครับ เป็นใครครับ ใครวะจ๊ะใครวะ
เฮ้ย
ดูดิ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มันแรงเข้า
เจนเอาดีๆนะเอาดีๆอย่าเอามีดไปให้มันนะอย่าเอามีดไปให้มัน
อย่าไปกลัวจ้าอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
อย่าเอามีดไปให้มัน เรียกดิเรียกมันดิเรียกมันดิ
ไม่กลัวไม่กลัวใช่ว่าใช่ว่าใช่ว่า บอลกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ย เหมือนกับมันจะกลัวหรือไม่กลัวนะ
ใช่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกลัวหรือไม่กลัวมันเดินเข้าใส่ถอยเดินเข้าใส่
เพราะมันเดินเข้าใส่อย่างเดียวละ
อันนี้ก็ต้อง
แต่อย่าเอามีดไปให้มันนะอย่าเอามีดไปให้มันแต่ว่าทำเหมือนกับเป็นมีดก็ได้เจน
ใจเย็นลุงลุงต้องการอะไรครับ ลุงต้องการอะไร เอากบใช่ไหม เอากบมา
เอากบดูกบ
กบ
ได้มาป่ะ
ผมไม่เหรอ
เฮ้ย เอากบมา
กบได้มาป่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้เอากบมาเลยเจน
ฮะ
เมื่อกี้ที่วิ่งหนีมันอะ
กบให้เหรอ
ใช่ไง
มันมีกบนะแต่ไม่ต้องทำร้ายคนนะ เอาไงจ๊ะ
ลองท่องคาถาดิเจน
ฮะ
ท่องคาถาเลย
จำไม่ได้
ที่อาจารย์เคยสอนไง
โอ้เรา
ฟันเลยฟันเลย
จ้าใจเย็นจ้ามันจะไม่ทำอะไรเรา
เฮ้ยนิ่งเลยอะเจนใช้ท่องคาถาที่นิ่งเลยอะ
นิ่งเลยอะ
เฮ้ย
นิ่งเลย
เจนท่องอีกรอบหนึ่งดิ นิ่งเลยอะนิ่งเลยอะ
เอาละอาจารย์สอนใช่ไหม
ใช่ไง
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยนิ่งเลยอะ
มันกลัวมันกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มกลัวแล้ว
มันกลัวเราแล้ว
มันถอยแล้ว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  มันถอยแล้วเห็นปะเจน
มันกลัวมันกลัวมันกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มถอยแล้วมันเริ่มถอยแล้ว
มันกลัวเห็นป่ะ
ใช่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 
เฮ้ยแสดงมันกลัวคาถาดิ
ใช่ เฮ้ย มันหนีเลยอะ
มันกลัวมันกลับไปที่มืดๆแล้ว
หายไปเลยอะ เจนลองตามไหมตามไปไหม
ไม่ไงไม่นะมันอาจ จะยอมเราแล้วแหละ
อืม
อาจจะยอมเราแล้วก็ได้
แต่ว่าตัวเนี้ยอาคมมันแรงมาก วิชาเนี้ย
นี่ไงมีดไงมีดอาคมใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ย
มันกลัวมันกลัว
ไหนไหนไหนดูดู ดูมีดนะ
โอ้มีดคมขนาดนี้
โอ้
เนี่ยมีดอาคม
ใช่
มันหนีเลยอะหายไปเลยอะเจน โห
กบเงียบไปแล้ว
แสดงว่าคาถาใช้ได้
ใช่
ค่ะ
ตัวอะไรวะ
ใช้ได้นะ
เจนเอายังไง
โอเคเดี๋ยว เราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปตามหากบที่
ท่านผู้ชมขอปิดคลิป เพียงเท่านี้
หล่นหายเมื่อกี้นะท่านผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียดายนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับท่านผู้ชม นะเราจะกลับไปเอากบที่เราเนี่ยทำหล่นไว้เมื่อกี้นะครับนะจ๊ะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียของนะ
ใช่ อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เรานะครับ นะคนที่เจอเมื่อกี้นะอาจจะเป็นแบบลูกผีโพงหรือว่า สิ่งที่สิ่งร่างนะครับเราไม่เคยเจอนะชายปริศนาคนนี้นะท่านผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เรานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ก็สวัสดีครับทุกคนถ้า